สวัสดีครับเพื่อนๆครับรายการ Your Friend is a Doctor นะครับผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณามัยก็กลับมาพบเพื่อนๆเช่นเคยนะครับวันนี้เป็นเช้าวันพฤหัสบดีที่สองเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่นะครับก็กด subscribe เอาไว้ด้วยนะครับแล้วถ้าท่านฟังแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็แชร์ให้ผู้อื่นได้ฟังด้วยโดยเฉพาะประเด็นในวันนี้นะครับผมว่าน่าจะแชร์กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ถ้าท่านกดกระดิ่งเอาไว้เนี่ยนะครับแล้วที่ผมออกคลิปมาใหม่ๆเนี่ยท่านจะได้รับทราบก่อนใครๆเลยนะครับ ประเด็นวันนี้นะครับเป็นประเด็นที่ ทุกคนควรจะต้องรู้นะฮะเราต้องฟังด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้แชร์ไปเพราะว่าเกมเนี่ยนะครับสำหรับการต่อสู้กับโคโรนาไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ เราจะชนะเขาได้นะถ้าพวกเราร่วมมือกันนะครับและมันเป็นหน้าที่ของพวกเราด้วยนะไม่ใช่หน้าที่ของรัฐบาลหรือหน้าที่ของคนอื่นนะครับ ตอนนี้ เราจะชนะได้เป็นหน้าที่ของพวกเรานะพวกเราเนี่ยกำลังสู้ศึกอยู่ด้วยกันทุกคนนะครับจริงๆการสู้ศึกเนี่ยก็ดูเหมือนไม่ยากแต่ก็ยากเหมือนกันนะเพราะการสู้ศึกจะให้ชนะเนี่ยคือการที่พวกเราจะต้องอยู่เฉยๆนะฟังดูเหมือนง่ายนะแต่ว่าจริงๆแล้วพอปฏิบัติจริงๆเนี่ยทำได้ยากเหมือนกันนะทั้งในแง่ของความเบื่อหน่ายนะในแง่ของเศรษฐกิจนะครับในแง่ทำให้พวกเราเนี่ยอยู่นิ่งๆไม่ค่อยจะได้นะครับพวกเราจำเป็นที่จะต้องออกไปหาเงินหางานนะครับนะวันนี้นะครับชื่อแผนปิดบ้านป้องเมืองนะครับซึ่งแผนเนี้ยนะครับจะสำเร็จได้และเราจะชนะศึกด้วยนะแต่พวกเรามีข้อแม้ครับพวกเราจะต้องร่วมมือกันนะครับเดี๋ยวผมพูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันนี้ให้ฟังก่อนนะว่าสำหรับโคโรนาไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วนะครับ ในตอนนี้นะครับเพื่อนรู้ไหมครับว่ามันมีการระบาดอยู่สองเวฟนะในประเทศไทยของเรานะครับ เวฟที่หนึ่งเนี่ยก็คือเวฟที่คนจากต่างประเทศเนี่ยนะหลั่งไหลกันกลับเข้ามาถูกไหมครับในช่วงแรกๆของการระบาดเนี่ยนะที่ประเทศต่างๆเนี่ยเริ่มพยายามจะกดดันคนให้กลับบ้านนะ เวฟนั้นอ่ะคนเนี่ยเข้ามาในเมืองไทยเยอะนะครับแล้วก็ไปบวกเวฟย่อยๆนะที่ ทองหล่อเวฟที่สนามมวยนะครับ อันนั้นก็คือเวฟแรกนะเวฟแรกเนี่ยก็ทำให้การระบาดของประเทศเราเนี่ยพุ่งสูงขึ้นนะครับอัตราเนี่ยสูงขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ ถัดจากเวฟแรกนะก็มีเวฟที่สองนะครับเวฟที่สองนี่ก็คือตอนที่กรุงเทพปิดใช่ไหมครับแล้วก็คนเนี่ยเริ่มเดินทางออกต่างจังหวัดนะเนี่ยเกิดเวฟที่สองนะครับเพราะว่าคนที่แออัดกันอยู่ในกรุงเทพเนี่ยตอนนั้นเนี่ยจริงๆแล้วคนติดเชื้อเนี่ยผมเชื่อว่าเยอะแหละนะ แล้วก็ แต่ถูกจำกัดอยู่ในเฉพาะในกรุงเทพนะครับทีนี้พอกรุงเทพเนี่ยปิดเมืองนะไม่มีไม่มีอะไรต้องทำในกรุงเทพงานก็ไม่มีแล้วนะคนก็เลยเดินทางออกจากกรุงเทพกลับบ้านนะครับทีนี้พอเดินทางกลับบ้านเนี่ยนะครับ แน่นอนแหละมันต้องมีการติดเชื้อเพิ่มเติมแน่นอนในตรงที่ไปแออัดกันและพอคนกลับบ้านเนี่ยก็จะเอาเชื้อเนี่ยไปแพร่ให้ตามต่างจังหวัดนะครับอันนี้ก็คือเวฟที่สองนะที่เกิดขึ้นนะครับในประเทศเรานะครับคนหนึ่งคนนะครับเวลาที่เขาติดเชื้อเนี่ยก่อนที่เขาจะเกิดอาการนะ เเขาจะมี contact กับคนอื่นๆเนี่ยถึงกี่คนรู้ไหม นะครับเมื่อวานเนี่ยผมโอกาสดีมากเลยนะครับผมได้มีโอกาสได้คุยกับท่านรองสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วก็ท่านสสของจังหวัดพิษณุโลกด้วยนะเมื่อวานมี video conference กันนะครับก็ได้คุยกันผมได้ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับจังหวัดพิษณุโลกมากมายเลยนะครับท่านชี้แจงให้ฟังนะแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตนะว่าจะเอามาเป็นสื่อกลางนะครับเพื่อให้พวกเราเนี่ยรู้นะว่าเราจะดำเนินการต่อไปอย่างไรนะครับโดยเฉพาะในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยผมรู้แผนโดยละเอียดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะแล้วก็จะได้ใช้เป็นพิษณุโลกโมเดลนะครับให้จังหวัดอื่นๆเนี่ยได้รู้ด้วยว่าพวกเราเนี่ยเตรียมตัวรับมือกันถึงขนาดนี้แล้วนะครับหนึ่งคนที่ติดเชื้อนะครับก่อนที่เขาจะเกิดอาการเนี่ยอาการเนี่ยจะไปเกิดประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันถูกไหมเขาจะไปสัมผัสกับบุคคลประมาณสามร้อยคนนะครับอันนี้โดยค่าเฉลี่ยนะครับสามร้อยคนเนี่ยนะก็แน่นอนมีทั้งคนที่เสี่ยงต่ำมีทั้งคนที่เสี่ยงสูงนะครับนะคนเสี่ยงต่ำก็คือแบบเดินผ่านกันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยเป็นอะไรมากนะแต่คนที่เสี่ยงสูงนี่คือคนที่อยู่ด้วยกันกินข้าวด้วยกันไปสังสรรค์กันอย่างเงี้ยอันนี้คือกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงนะครับนะ เพราะฉะนั้นน่ากลัวไหมครับเพื่อนๆครับหนึ่งคนสัมผัสจะมีสามร้อยคนที่มาใกล้ชิดด้วยนะก่อนที่เขาจะรู้ตัวซะด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการหนึ่งที่จำเป็นก็คือ social distancing นะครับพวกเราถ้าทำ social distancing กันเนี่ยโอกาสที่เราจะเป็นพาหะให้ไวรัสตัวเนี้ยจะลดลงนะครับเพื่อนๆครับ ทีนี้จากการคำนวณนะครับของสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนะครับท่านก็คำนวณมาแล้วว่าคนไข้เนี่ยจะมากที่สุดในช่วงไหนนะคนไข้ในกรุงเทพเนี่ยนะครับจะมากที่สุดเนี่ยในช่วงประมาณปลายเดือนเมษายนนี้นะครับก็คือหลังจากสงกรานต์ไปนะครับคนไข้เนี่ยจะเพิ่มจำนวนขึ้นนะอันนี้ตามการคาดการณ์นะครับส่วนต่างจังหวัดเนี่ยจะไปพีคประมาณปลายเดือนพฤษภาคมนะครับตัวเลขทั้งสองอย่างเนี่ยจะจะไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดก็ได้ถ้าพวกเราร่วมมือกันนะครับไม่ให้เกิด การระบาดรอบใหญ่ๆรอบใหม่ขึ้นมานะครับนี้จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนะครับก็จะมียุทธการนี้แล้วนะครับปิดบ้านป้องเมืองนะครับพวกเราจะปิดเมืองนะครับในวันที่สี่เมษายนนะครับการปิดเมืองเนี่ยไม่ถึงกับว่าเข้าออกไม่ได้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจกันจนเกินไปนะแต่ว่ามีข้อจำกัดบางอย่างให้ให้เราต้องปฏิบัติตามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีธุระในเมืองพิษณุโลกเนี่ยท่านยังอาจจะยังมาได้นะครับเพียงแต่อาจจะต้องไปเช้าเย็นกลับนะท่านจะสะดวกกว่าอย่างนั้นมากกว่านะครับ ทีนี้เนี่ยผมขออนุญาตเอาโมเดลนะที่จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยคิดเอาไว้แล้วนะครับเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างเนี่ยให้ท่านอื่นๆนะที่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับราชการนะอาจจะนำไปประยุกต์ใช้กับจังหวัดของท่านได้นะครับประชาชนก็ควรจะรับรู้ไว้ด้วยนะครับว่าตอนนี้พวกเราเนี่ยก็ดำเนินการ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดครั้งใหญ่เรียบร้อยแล้วนะแต่ต้องอาศัยความร่วมมือของทุกๆคนนะครับนะจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยโชคดีนะครับเพราะว่าเป็นจังหวัดขนาดใหญ่นะมีโรงพยาบาล ใหญ่หลายแห่งนะครับโรงพยาบาลพุทธชินราชนี่เป็นโรงพยาบาลศูนย์ขนาดใหญ่นะครับโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแพทย์นะครับของมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับแล้วก็ยังมีโรงพยาบาลชุมชนแปดแห่งซึ่งโรงพยาบาลทั้งแปดแห่งเนี่ยอยู่ไม่ไกลกันมากนะสามารถที่จะเชื่อมต่อกันได้ง่ายนะครับ มีโรงพยาบาลเอกชนสี่แห่งนะครับแล้วก็มีโรงพยาบาลค่ายอีกหนึ่งแห่งนะเพราะฉะนั้นเอาจริงๆเนี่ยจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเป็นจังหวัดที่เป็นสมรภูมิที่ น่าจะรบได้เปรียบ กว่าจังหวัดอื่นๆนะแต่จังหวัดอื่นก็ต้องประยุกต์ใช้ตามได้นะครับนะ ทีนี้แผนเนี่ยการป้องกันของจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนะครับมีอยู่สามระดับนะครับระดับที่หนึ่งก็คือป้องกันไม่ให้คนติดเชื้อนะเดี๋ยวคุยกันว่าทำยังไงระดับที่สองคือป้องกันคนติดเชื้อไม่ให้แพร่กระจายนะครับและป้องกันผู้ติดเชื้อนั้นนะไม่ให้เกิดความรุนแรงด้วยนะครับและระดับที่สามอันนี้น่ากลัวนะครับคือต้องป้องกันคนติดเชื้อรุนแรงไม่ให้เสียชีวิตและไม่ให้แพร่ไปสู่บุคลากรทางการแพทย์นะครับนะอันนี้คือคลาสสิฟายไว้เลยว่าการป้องกันเนี่ยเรามีอยู่สามระดับนี้นะครับทีนี้คนไข้เนี่ยเวลาที่มาถึง โรงพยาบาลเนี่ยนะครับ จังหวัดพิษณุโลกจะแบ่งคนไข้ออกเป็นสามกลุ่มนะครับกลุ่มสีให้เป็นสีไปนะสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะเหมือนไฟจราจรนะครับสีเขียวคือเป็นกลุ่มที่อาการเนี่ยเหมือนเป็นไข้หวัดธรรมดานะครับ อันเนี้ย คงจะมีปริมาณเยอะแหละนะครับ ส่วนสีเหลืองก็คือคนไข้ที่มีอาการหนักขึ้นแต่ไม่ได้ใส่ท่อช่วยหายใจนะครับและคนไข้สีแดงคือคนไข้ที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยเราจะคลาสสิฟายคนไข้ทั้งหมดออกเป็นสามกลุ่มนี้นะครับเพื่อจะง่ายต่อการเราจะส่งตัวไปที่ไหนเนี่ยมีแผนการรองรับเรียบร้อยนะครับสำหรับคนพิษณุโลกนะครับ ตอนนี้ในปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเจอคนไข้สีเขียวกับสีเหลืองเนี่ย ปัจจุบันเราไม่ให้กลับบ้านนะครับเราจะให้นอนที่โรงพยาบาลโดยการลำดับการนอนโรงพยาบาลเนี่ยละเอียดมากนะห้าคนแรกจะนอนที่โรงพยาบาลพุทธชินราชนะครับสองคนจะไปที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรนะแล้วเราก็จะสลับไปห้า สอง ห้า สอง ห้า สองไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือว่าถ้าจำนวนไข้สีเขียวสีเหลืองเยอะนะ พอเยอะมากกว่ายี่สิบคนเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับถ้ามากกว่ายี่สิบคนเนี่ยจะเริ่มมีสีแดงเกิดขึ้นครับ ทีนี้สีแดงเนี่ยอันนี้ยากละนะเพราะว่าสีคนไข้สีแดงเนี่ยเป็นคนไข้ที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะพอใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องระวังมากๆนะ นะถ้าจะเอาดีที่สุดแบบมาตรฐานเลยเนี่ยคนไข้คนนี้ควรจะเข้าไปอยู่ในห้องอ่าที่เป็นเขาเรียกว่า ความดันลบนะครับความดันติดลบเนี่ยซึ่งมีอยู่ในพิษณุโลกนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับเพราะฉะนั้นคนแรกที่มีสีแดงเกิดขึ้นในพิษณุโลกเนี่ยนะครับเราจะส่งเขาไปอยู่ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ เพื่อนๆครับอันนี้สิ่งที่เราต้องรู้กันนะว่าทำไมทรัพยากรทางการแพทย์ถึงได้ไม่เพียงพอนะครับคนไข้สีแดงหนึ่งคนนะครับเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าคุณหมอต้องใส่ชุดอวกาศไอ้ชุดหมีนะนะที่เขาเรียกว่า พี พี อี นะครับ นะชุดนั้นนะที่คุณหมอขอกันตามโรงพยาบาลต่างๆนะเหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเวลาที่เรามีคนไข้สีแดงขึ้นมาหนึ่งคนนะ หมอเจ้าหน้าที่พยาบาลเนี่ยต้องใส่ชุดหมีนั้นนะครับอย่างต่ำนะเอาแบบคนเก่งๆใส่แล้วไม่ถอดนะใส่แล้วไม่ปนเปื้อนไม่ต้องถอดทิ้งนะฮะเราจะใส่ชุดห้าสิบชุดต่อวันนะครับนะ เอาคนไม่เก่งเนี่ยแบบใส่แล้วก็เดี๋ยวเลอะนู่นเลอะนี่เนี่ยต้องใส่ถึงเจ็ดสิบชุดต่อวันนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้สีแดงหนึ่งคนเนี่ยทรัพยากรเนี่ยเสียมากเลยนะครับเพราะฉะนั้น พวกเราจึงต้องช่วยกันบริจาคไงให้ตามโรงพยาบาลต่างๆนะครับนะบริจาคนะครับเพื่อนๆครับถ้าใครมาบอกว่าไม่ต้องหรอกพอเพียงอะไรไม่เป็นไรอย่าไปเชื่อเขาขาดจริงๆนะผมยืนยันว่าขาดจริงๆนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของการแบ่งกลุ่มคนไข้ซึ่งรายละเอียดเนี่ยมีมากกว่านี้เยอะเลยนะครับแต่ว่าผมพูดให้ฟังให้เพื่อนๆฟังแค่นี้ก่อนว่าแบ่งเป็นสีเขียวสีเหลืองสีแดงและลำดับการขั้นตอนการส่งต่อเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งโรงพยาบาลทั้งหมดในพิษณุโลกเนี่ยได้เตรียมพร้อมรับมือไว้เรียบร้อยนะครับแม้แต่โรงพยาบาลค่ายก็เตรียมไว้แล้วนะแม้แต่โรงพยาบาลสนามนะครับจังหวัดของเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นพวกเรานะครับโดยเฉพาะชาวพิษณุโลกเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจได้นะว่า ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านพิพัฒน์เนี่ยท่านได้เตรียมไว้อย่างดีจริงๆนะผมมาฟังข้อมูลเมื่อวานนี้โอ้โหผมยอมรับเลยนะว่าท่านเตรียมไว้อย่างดีมากๆจริงๆนะครับผมเชื่อว่าจังหวัดอื่นก็ก็คงจะเตรียมไว้แล้วเช่นกันนะครับนะบทเรียนต่างๆที่ประเทศจีนก็ตามที่ประเทศเกาหลีก็ตามอันนี้เป็นกลุ่มที่ ถือว่าควบคุมโรคได้สำเร็จเร็วใช่ไหมครับแล้วก็บทเรียนของอิตาลีของอเมริกาก็ตามเนี่ยนะครับอันนั้นเป็นบทเรียนที่เรารู้ว่า สำเร็จช้านะตอนนี้กำลังยังแย่อยู่นะครับนะจากบทเรียนมาสองแห่งเนี่ยเรารู้แล้วครับว่าสิ่งที่เราควรจะทำเนี่ยมีอะไรบ้างนะเราถอดบทเรียนออกมานะครับ สิ่งที่เราทำแล้วคนไข้จะน้อยที่สุดแล้วก็ การเทิร์นคนไข้เนี่ยจากคนไข้ที่จะต้องเข้าโรงพยาบาลออกไปเข้าโรงพยาบาลออกไปเนี่ย ทรัพยากรจะเพียงพอได้เนี่ยมีอยู่สี่อย่างนะครับมีอยู่สี่อย่างนะครับที่พวกเราต้องทำนะผมสรุปมาให้เลยนะสี่อย่างนะบทเรียนนี้นะครับอันนี้พวกเราต้องทำนะครับนะ กระบวนการที่หนึ่งก็คือหน้ากากนะครับหน้ากากเนี่ยพวกเราจำเป็นที่จะต้องใช้นะ เวลาออกไปไหนมาไหนนอกบ้านต้องใส่หน้ากากทุกท่านจำไว้นะครับทุกท่านต้องใส่หน้ากากนะครับการใส่หน้ากากเนี่ยเป็นการป้องกันได้อย่างชัดเจนเราเห็นตัวอย่างได้เลยที่เมืองจีนที่เกาหลีนะใส่หน้ากากเห็นไหมฮะเป็นยังไงพอช่วงหลังการระบาดเนี่ยเขาดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับแต่ในยุโรปในอเมริกาเป็นไงฮะเขาไม่เชื่อว่าหน้ากากเนี่ยมันป้องกันได้นะนะครับเขาก็เลยไม่ใส่เอาหน้ากากไปใส่เฉพาะคนเจ็บคนป่วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการระบาดก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นเพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งนะครับบทเรียนแรกหน้ากากนะครับเพื่อนๆห้ามลืมเด็ดขาดไปไหนมาไหนเจอใครต้องใส่หน้ากากนะครับ อันที่สองนะครับก็คือเรื่อง social distancing นะครับ social distancing เนี่ยช่วยได้แน่นอนนะครับเวลาที่เราไปไหนมาไหนเนี่ยเราควรจะต้องอยู่ห่างกับคนอื่นเนี่ยอย่างน้อยสองเมตรเสมอนะครับเราต้องห่างกันนะอย่าไปยืนคุยใกล้ๆกันตอนนี้ไม่ต้องเกรงใจกันนะยืนห่างกันเอาไว้ใครจะมาบ้านตอนนี้ก็ขออนุญาตอย่ามาอย่ามาคุยกันทางทาง video conference คุยกันทาง ไลน์คุยกันทางโทรศัพท์พอนะครับเราจะต้องตัด โซเชียลออกไปนะให้น้อยที่สุดนะครับนะไปคบกับโซเชียลมีเดียไปก่อนนะตอนนี้นะเอาพวก Facebook ไลน์ Twitter นะแล้วก็ Zoom นะที่ตอนนี้ใช้ประชุม conference กันเยอะๆนะครับก็ใช้พวกนี้ไปก่อนนะครับ Social Distancing ข้อที่สองนะครับเป็นประเด็นที่สำคัญมากๆนะครับ ประเด็นที่สามนะครับก็คือประเด็นเรื่อง ตรวจให้เยอะที่สุดนะครับตรวจให้เยอะที่สุดเนี่ยจริงๆผมเคยนำเสนอไปนะเพื่อนๆก็หลายคนก็คงจะเห็นคลิปไปแล้วนะครับว่าปัญหาของการตรวจให้เยอะเนี่ยนะครับในประเทศเราเอาว่าขณะนี้ก็แล้วกันนะครับขณะนี้ยังไม่สามารถที่จะทำได้นะครับนะจะไปติดตรงไหนก็ไม่รู้แหละนะผมไม่ได้รู้เชิงนโยบายนะแต่ว่า รู้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับว่าปัจจุบันเรายังไม่สามารถจะทำได้นะเจอใครจับตัวเจอใครจับตรวจเนี่ยยังทำไม่ได้อยู่นะ ก็ประเด็นที่ยังทำไม่ได้ก็เอาไม่เป็นไรแล้วก็ทิ้งไว้ก่อนนะครับแต่ประเด็นที่เราทำได้และได้ผลนะครับ ก็คือประเด็นเรื่องปิดเมืองครับนะ ปิดเมืองเนี่ยเราทำได้นะครับนะดูตัวอย่างที่อู่ฮั่นได้อู่ฮั่นเนี่ยปิดเมืองใช้เวลาสองเดือนนะครับเคลียร์คนทั้งหมดนะครับทำให้ปิดเมืองถึงเคลียร์คนได้นะครับการปิดเมืองเนี่ย เคลียร์คนได้เพราะว่า คนเก่าที่อยู่ในเมืองเนี่ยจะปรากฏอาการนะใน เจ็ดถึงสิบสี่ วันเนี่ยเขาจะมีอาการนะครับเราจะเอาคนจำนวนนั้นมารักษานะครับและคนใหม่ก็ไม่ได้เดินทางเข้ามาในเมืองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีพื้นที่จำกัดนะคน เจ็ดถึงสิบสี่ วันนั่นน่ะ ได้ทำการรักษาแล้วก็จะหยุดแพร่เชื้อนะครับแน่นอนพออีกผ่านไปอีกหนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ก็จะมีคนใหม่ๆที่โดนที่ที่โดนติดต่อกันมาก่อนแต่ยังไม่รู้ตัวก็จะเข้ามารักษานะครับกระบวนการที่เกิดซ้ำซ้ำซ้ำเนี่ยถ้าเราปิดโดยไม่ให้มีคนคนใหม่เข้ามาในเมืองเนี่ยนะครับ เราจะเคลียร์คนของเราหมดได้ภายในประมาณสองเดือนนะครับอันนี้เป็นประมาณการคาดการณ์นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เห็นไหมครับว่ากระบวนการปิดเมืองเนี่ยเป็นประเด็นที่สำคัญนะครับซึ่งจังหวัดหลายจังหวัดเนี่ยก็เริ่มทำไปแล้วนะครับนะตอนนี้ในพิษณุโลกก็ทำนะครับนะโดยจะเข้มงวดขึ้นในวันที่ สี่ เมษายนนี้นะครับยุทธการปิดบ้านป้องเมืองนะครับพวกเราทุกคนจะต้องร่วมมือกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมขอสรุปอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าสิ่งที่เราในฐานะประชาชนจะทำได้ หนึ่ง ใส่หน้ากากทุกครั้งเวลาที่ออกจากบ้านนะครับ สอง มี social distancing นะครับก็คือมีการเว้นระยะห่างกันนะครับและ สาม นโยบายของภาครัฐที่ให้ปิดเมืองเราต้องปิดเมืองเราจะต้องไม่เดินทางข้ามจังหวัดอันนี้พวกเราพยายามถือว่าเป็นหน้าที่ของพวกเรานะครับ ผมใจผมว่าทางรัฐบาลก็ไม่ไม่บังคับไงเขาใช้คำว่าควรอะไรเงี้ยนะแต่ผมว่าพวกเราเนี่ยถ้าเราพวกเรารู้หน้าที่เนี่ยเราต้องนะเราต้องเราต้องไม่ไปไหนเราต้องไม่ออกนอกจังหวัดเรานะครับเราจะต้องแบบเฮ้ยนิดเดียวนะเราไป ขอไปประชุมตรงนั้นนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เอานะเราอยู่ในจังหวัดของเราเท่านั้นนะครับถ้าพวกเราร่วมมือกันอย่างนี้นะครับภายในสองเดือนเนี่ยสิ่งที่เรียกว่าพิษโลกฟ้าใหม่ ในสองเดือนนะครับโครงการนี้นะพิษโลกฟ้าใหม่ในสองเดือนและผมเชื่อว่าทุกจังหวัดเนี่ยถ้าทำตามนี้ก็จะเกิด ฟ้าใหม่ในสองเดือนเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือนะไม่พอต้องบอกว่าพวกเราต้องเป็นจิตสำนึกนะเราไม่เดินทางข้ามจังหวัดโดยเด็ดขาดนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับ แผนปิดบ้านป้องเมืองนะซึ่งผมเนี่ยก็ได้รวบรวมมานะจากการที่เราไปประชุม conference กันเมื่อวานนะครับ ก็ได้ความรู้ใหม่ๆเพิ่มนะได้ข้อมูลเพิ่มเยอะเลยนะครับแล้วก็รู้ว่าจังหวัดของเราเนี่ยโอ้โหดำเนินการอย่างดีโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านพิพัฒน์นะครับเอกภาพันธ์นะครับดูตัวเลขของเช้าวันนี้กันบ้างนะครับตัวเลขของเช้าวันนี้นะครับมีผู้ติดเชื้อทั่วโลกรวมกัน เก้าแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คนนะครับเมื่อวานเนี่ยเป็นวันที่ผู้ติดเชื้อทั่วโลกมากที่สุดนะครับที่ผ่านมานะ แล้วก็ผมว่าพรุ่งนี้ก็คงจะทะลุหนึ่งล้านคนทั่วโลกแล้วนะครับ มีผู้เสียชีวิตไป สี่หมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด คนนะครับแล้วก็มีผู้ที่หายดีกลับบ้าน หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด คนนะครับในจำนวนนี้เนี่ยในผู้ป่วยที่ทำการรักษาอยู่ทั้งสิ้น หกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก คนนะครับเป็นผู้ป่วยที่อาการเบาๆ หกแสนห้าหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด คนคิดเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็นผู้ป่วยที่อาการหนัก สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คนนะครับคิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับผู้ป่วยที่สิ้นสุดการรักษาไปแล้วนะครับมีอยู่ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบแปด คนนะเป็นผู้ป่วยที่สิ้นสุดการรักษาแบบหาย หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด คนนะครับคิดเป็น แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะและมีผู้ป่วยที่สิ้นสุดการรักษาแบบเสียชีวิต สี่หมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด คนนะครับคิดเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียทุกท่านด้วยนะครับ นะครับกราฟนี้ก็เช่นเคยนะยังคงชันขึ้นสูงขึ้นทุกวันนะครับนะเรายังไม่ถึงขาเรายังไม่ถึงพีคนะครับเรายังไม่ถึงพีคนะเราจะต้องอดทนรอไปเรื่อยๆอย่างนี้นะการรอของเราเราจะต้องร่วมมือกันทั้งประเทศทั้งโลกด้วยนะครับ ตอนนี้ผู้ป่วยที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย ทะลุ สองแสน ไปเรียบร้อยนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบ คน เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าทะลุแสนแป๊บเดียว สองแสน เลยนะครับเนี่ยคือการ แพร่กระจายแบบ exponential นะครับนะเอาไม่อยู่เป็นแบบนี้นะครับ ประเทศไทยของเราเนี่ยตอนนี้ยังกระจายแบบ linear นะ แต่ห้ามประมาทโดยเด็ดขาดนะครับ ถ้าเราเป็นอย่างอเมริกาหรือยังเป็นอย่างอิตาลีนะครับ สูญเสียมหาศาลนะครับทุกท่านครับ เมื่อวานนะครับก็มีผู้ป่วยรายใหม่ในอเมริกา สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ คนนะครับ มีผู้ป่วยเสียชีวิตเมื่อวาน เจ็ดร้อยหก คนนะ รวมจำนวนผู้เสียชีวิตสะสมที่ประเทศสหรัฐอเมริกา สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า คนนะครับ อิตาลีนะครับ สเปน ทั้งสองประเทศนี้เกินแสนเรียบร้อยนะครับ ถัดไล่เรียงลงมานะครับ ที่เยอรมันนะครับ ที่เยอรมันเนี่ยมีผู้ติดเชื้อ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด คนนะครับ มีผู้เสียชีวิต สะสม เก้าร้อยสามสิบเอ็ด คนนะ อันนี้จริงๆแล้วเทียบสัดส่วนเนี่ยผู้เสียชีวิตที่ประเทศเยอรมันน้อยที่สุดในประเทศกลุ่มยุโรปนะครับ เหตุผลที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเยอรมันเนี่ยมีจำนวนทรัพยากรนะ โดยเฉพาะเตียง ไอ ซี ยู เนี่ยมหาศาลนะครับ ที่เยอรมันมีเตรียมพร้อมไว้อย่างมากมายนะ ถ้าทรัพยากรพร้อมเนี่ยนะครับ ผู้เสียชีวิตจะน้อยลงนะครับนะ อันนี้ก็เป็นหลักการหนึ่งที่เราใช้รักษาโรคโควิดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการเตรียมทรัพยากรให้เพียงพอเนี่ยเป็นประเด็นที่สำคัญนะครับ ที่ประเทศอังกฤษนะครับมีผู้ติดเชื้อ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คนนะฮะ เมื่อวานวันเดียวบวกไป สี่พันสามร้อยยี่สิบสี่ คน ทุกท่านเห็นไหมครับนะครับ และมีผู้เสียชีวิตเมื่อวาน ห้าร้อยหกสิบสาม คนนะ ที่ประเทศอังกฤษเนี่ยเมื่อวานรายงานนะครับว่ามีวัยรุ่น สอง คนเสียชีวิตนะครับ ผู้ชายอายุ สิบสาม ปี แล้วก็เด็กผู้ชายอายุ สิบเก้า ปีเสียชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นวัยรุ่นอย่าประมาทเหมือนกันนะครับสำหรับโควิด สิบเก้า นะครับ ที่สองนี้นะครับรวมประเทศไทยเข้าไปด้วยนะครับ ประเทศไทยเนี่ยเมื่อวานมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบ คนนะครับ เป็นผู้ป่วย รวมสะสมในประเทศไทยเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนนะครับ เมื่อวานมีเสียชีวิตเพิ่มเติมอีก สอง คนนะครับ ผมขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียด้วยนะครับ ตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยมีผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สิบสอง คนนะครับ หน้าถัดมาผมก็เอามาแปะไว้ให้เพื่อนๆดูเช่นเคยนะครับนะ มาเจาะลึกนิดนึงในประเทศไทยนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนใช่ไหมครับ มีผู้ป่วยที่หายแล้ว สี่ร้อยสิบหก คนนะครับ ยังนอนรักษาอยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสาม คนนะ แล้วก็เสียชีวิต สิบสอง คน หลายท่านสงสัยทำไมรักษาอยู่ในโรงพยาบาลตั้งเยอะนานจังนะ คือตอนนี้ในนโยบายของเราเนี่ยเราจะรักษาจนไม่พบเชื้อนะครับ แล้วจึงจะปล่อยกลับบ้านนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านแม้อาการเล็กอาการน้อยอะไรก็ตามแหละ แต่ยังพบเชื้ออยู่เนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นอาการเล็กน้อยนั่นนะนะ เราก็ยังไม่ได้ให้คนไข้เหล่านั้นกลับบ้านนะครับ มาดูกราฟนะครับการติดเชื้อของประเทศไทยบ้างนะเห็นไหมครับว่าการติดเชื้อสะสมเส้นสีชมพูยังคงสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นทุกวันนะซึ่งการสูงขึ้นแบบนี้ยังเป็น linear นะครับเพื่อนๆครับเรารักษา พวกพฤติกรรมของเราแบบนี้เอาไว้นะครับให้มันขึ้นแบบ linear อย่างเงี้ยนะเป็นเป็นโอเคที่สุดนะอย่าขึ้นแบบ exponential เด็ดขาดนะครับ แล้วก็ผู้ป่วยที่หายแล้วเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะเมื่อวานนี้เห็นไหมครับสีเขียวข้างล่างเขียวเข้มก็พุ่งสูงขึ้นเช่นกันนะครับประกาศล็อกดาวน์ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับนะประกาศใช้วันที่ สี่ถึงสามสิบ เมษายนนี้นะครับก็บางคนก็จะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าเฮ้ยล็อกดาวน์แล้วเนี่ยเราจะทำยังไงเราจะเข้ามาได้ไหมเราจะมาทำธุระในเมืองนี้ได้ไหมนะก็ขออนุญาตเอามาเล่าให้ฟังนะครับนะอันนี้จากเป็นสารจากท่านผู้ว่าพิพัฒน์เอกพาพันธ์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับสรุปง่ายๆอย่างนี้นะครับข้อที่หนึ่ง ประชาชนทั้งที่มีภูมิลำเนาในจังหวัดพิษณุโลกและต่างจังหวัดสามารถเดินทางผ่านจังหวัดพิษณุโลกได้นะครับ นะตามปกติแต่ต้องปฏิบัติตามมาตรการคัดกรองของคณะกรรมการโรคติดต่อโดยเคร่งครัดนะครับ สองนะครับประชาชนต่างจังหวัดที่เดินทางเข้ามาทำธุระในจังหวัดพิษณุโลกและเดินทางกลับภายในวันนั้นสามารถเดินทางเข้าออกได้ตามปกตินะแต่ต้องผ่านด่านและมีการลงทะเบียนคัดกรองตามมาตรการที่จังหวัดกำหนดนะครับ วงเล็บไปนิดนึงในกรณีที่มีความจำเป็นต้องพักค้างคืนในจังหวัดพิษณุโลกตั้งแต่วันที่ สี่ เมษายนจะต้องเข้าพักโรงแรมที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกำหนดทั้งนี้จะอยู่กี่วันก็ได้แต่ต้องอยู่ในบริเวณโรงแรมโดยผู้เข้าพักรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดนะครับ ข้อที่สามกรณีประชาชนที่มีภูมิลำเนาหรือที่พักอาศัยประจำในจังหวัดพิษณุโลกเดินทางออกจากจังหวัดพิษณุโลกตั้งแต่วันที่ สี่ เมษายนหากเดินทางกลับเข้ามาในจังหวัดพิษณุโลกจะต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน สิบสี่ วันตามมาตรการที่จังหวัดกำหนดนะครับ ข้อที่สี่นะครับข้าราชการพนักงานราชการลูกจ้างและเจ้าหน้าที่ของรัฐต้องอยู่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่หากมีเหตุผลความจำเป็นให้รายงานผู้บังคับบัญชาเสนอต่อคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพิจารณาเป็นรายกรณีไปนะครับ ข้อที่ห้านะครับอนุญาตให้ผู้ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการขนส่งดังต่อไปนี้นะครับกิจการขนส่งเงินในกิจการของธนาคารกิจการในงานสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานและการโทรคมนาคม งานเครื่องมือแพทย์กิจการแก๊สหุงต้มกิจการน้ำมันเชื้อเพลิงกิจการขนส่งพัสดุไปรษณีย์และสิ่งพิมพ์รถพยาบาลรถฉุกเฉินทางการแพทย์สามารถเดินทางเพื่อปฏิบัติงานนอกเขตจังหวัดได้โดยไม่ต้องกักตัวโดยให้ลงทะเบียนเข้าออกที่ด่านตรวจหลักและหรือด่านตรวจหมู่บ้านนะครับ ข้อที่หกหากมีข้อสงสัยในการปฏิบัติสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ปฏิบัติการจังหวัดพิษณุโลกนะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้ ห้า สอง สี่ หนึ่ง ห้า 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 ถึง เก้า นะครับ ทุกวันนะตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึงเที่ยงคืนนะครับ ด้วยรักและห่วงใยพิพัฒน์เอกภาพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านด้วยนะครับ เพราะว่าท่านทำงานหนักจริงๆนะครับ ตอนนี้นะ ผมเชื่อว่าผู้ว่าราชการจังหวัดทุกที่ก็คงจะทำงานหนักอยู่เช่นกันนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลในวันนี้นะ จะได้รับความร่วมมือของเพื่อนๆทุกคนนะครับ หน้ากาก Social Distancing และอยู่กับบ้านให้มากสุด ปิดบ้านป้องเมืองนะครับ จะช่วยพวกเราให้ผ่านพ้นไปได้ ประเทศไทยฟ้าใหม่ใน สอง เดือนนะครับ เพื่อนๆครับ อย่าลืมครับ ผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่ง ท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ